เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
22 กันยายน 2563 ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาการเปรียญวัดวารีวงศ์หมู่ที่ 4 ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มอบหมายกับนางจรัสนภา เอี่ยมวิจารณ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะสมาชิกกาชาดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋องน้ำดื่มจำนวน 250 ชุดให้กับประชาชนและพบปะกับประชาชนในพื้นที่อำเภอชนแดน รวมถึงมอบรถจักรยานจำนวนหนึ่งให้กับนักเรียนที่ยากจน โดยมีนายติยรัตน์ ธูปวงศ์ นายอำเภอชนแดนกล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายพิทยา ดวงพัตรา ปลัดอาวุโสอำเภอชนแดน นายพิชัย เกิดยิ้ม นายกเทศมนตรีตำบลชนแดน นายวิทยา ลิ้มทองไพศาล กำนันตำบลดงขุย ให้การต้อนรับ วัตถุประสงค์ในการมอบสิ่งของในครั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของอำเภอชนแดนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ในการลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยมุ่งหวังว่าพี่น้องประชาชนจะมีกำลังใจในการดำรงชีวิตให้มีความสุขบนพื้นฐานของความพอเพียง โดยมีพระครูปัญญาพัชราธร เจ้าคณะอำเภอชนแดน อนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่มอบสิ่งของ และมีดร.พระปลัดสามารถ ฉันทโร เจ้าคณะตำบลชนแดนเขต 2 พระมหาพรประกิจ เจ้าอาวาสวัดสิริรัตน์วนาราม หรือวัดท่าข้าม หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงขุย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่น ร่วมพิธีจำนวนกว่า 350 คน